จ้าก่อน
สวัสดีจ้า มื้อนี้น้องลูกตาลพาอีแม่มาเล่น มาเดินทุ่งนาจ้า
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ต้าวลูกตาลเป็นตากล้องเองจ้า มื้อนี้ต้าวลูกตาลเป็นตากล้อง ไป แม่เลี้ยงย่างมาเบิ่งว่า หลังจากที่ฝนตกแล้ว ทางมันเละหรือบ่เละจังใด พี่น้องย่างเบิ่งพู้น เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งพู้นเด้อพี่น้อง ลูกตาล ลูกตาล ลูกตาลเว้าอีสานดู เว้าลาวดู เว้าอีสานชัยภูมิแม่ดู
เว้าบ่เป็น
เว้าบ่เป็น <laughs> ทางเละบ่
ทางไม่เละนะคะ เพราะว่า
คือบ่เว้าอีสาน เห็นเว้าอีสานไหม ทางบ่เละจ้า เด้อลูก ทางบ่เละจ้า เว้าใหม่ดู
ทางบ่เละจ้า
ทางบ่เละเนาะ เอาย่างซ่าๆ ย่างซ่าๆ อย่าย่างเร็วแม่เมื่อย ย่างออกกำลังกายจ้าพี่น้อง มื้อนี้ฝนบ่ริน ได้ย่างออกกำลังกาย โอ้ นี่ไงแม่เจอแล้ว ทำไมแม่หาไม่เจอ นี่เป็นปลาอยู่นี่ แสดงว่ามีหมาค่ะ พี่น้องจ๋า หาเจอของตัวเองแล้ว
มันเปียกหมดเลย ค่อย มัน
เดี๋ยวแม่
ยังติดได้อยู่
ติดได้ ใช่ไหม ติดได้อยู่ ถือดีๆ ถือกล้องดีๆ
แต่พวกนี้ก็
<laughs> ว่าเป็นหยัง ถือไว้เลยลูก ว่าเป็นหยัง ย่างซ่าๆ ย่างซ่าๆ
สมมุติหนูก็ถ่ายพื้นไง แม่ สมมุติหนูถ่ายพื้นไง พื้นมันก็จะแข็ง ขี่รถมันก็จะไม่ตกขี้ตม
อ่ะ ถือดีๆ แล้วกล้องสั่นเพิ่นเวียนหัวเด้
บ่เวียนหรอกอีหล่ะ มันสั่นอยู่แล้วแหม
เออ มันสั่นอยู่แล้ว
เพราะว่ามันตกหลุม
อีหล่าย่างดีเดี๋ยวก็ย่างมันตกหลุมเนาะ
ทุ่งนาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
เออ เบิ่งภูเขา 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 เฮ้ย มาทางนี้
ภูเขา
อันนี้ภูเขาค่ะ อันนี้เฮาย่างไปดีก็จะเป็นถนน
แม่จับแบบนี้ได้ปะ
ได้ค่ะ เอาที่หนูสบาย เอาที่หนู
แบบนี้อีหล่าถนัด
เดี๋ยว เออ อีหล่าถนัดแบบใด อีหล่าก็จับแบบนั้นแหละลูก เอาพี่น้องย่างมาเดี๋ยว อู้ อันนั้นอีหยังน่ะ เส้นอีหยังขาวๆ นะลูก
ซูมได้ปะ
ซูมได้ อีหล่าเฮ็ดเป็นปะ อ๋อ โอเค พอแล้ว เส้นอีหยังขาวๆ บ่รู้พี่น้องจ๋า อู้หู วิวสวยอยู่นะ เอายกขึ้นสูงอีกนิดนึง โอเค
จะได้เห็นบรรยากาศ
เบย จะได้เห็นบรรยากาศไหมนะพี่น้อง
ตอนแรกเขาทำดีๆ ตอนนี้ลมมันแรง มันก็เลยพัดอันนี้
ต้าวลูกตาลเป็นคนถ่ายเองเด้อจ้ามื้อเนี่ย
แม่เดินนำหน้าก่อนเลย ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำของเถียงนาเพิ่นเด้อจ้า
ดอกแค ดอกแคเราเห็นปะ
ฮะ
เนี่ยเห็นดอกแคปะ ค่อยๆ ค่อยๆ ค่ะ อย่าหันกล้องเร็วเด้อ เนี่ยดอกแคดอกขาวๆ
เห็นบ่จ้า ใผเห็นก็ยกมือมาเลยจ้า ไป เราเดินไปต่อกันค่ะ
พี่น้องย่างต่อค่ะ ออกกำลังกายยามมื้อแลงจ้า
ทุ่งนาเราก็จะเป็นอยู่ตรงนู้นนะคะ
หมุนกล้องช้าๆ เด้อลูกเด้อ
จ้า เมื่อกี้ลาหมุนไว้นิดเดียว
หมุนไว้นิดเดียวเดียว เหม็นอีหยังอะ
แม่เหม็นอีหยังอะ ว่าแม่นเหม็นขี้วัวแต่แม่
บ่รู้คือกันว่าเหม็นอีหยังพี่น้อง มา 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 พี่น้องจ๋า นี่ จะถึงถนนสี่เลนแล้วเด้อจ้า หม่องที่ ตรงฟากไปนี่ก็เป็นโรงเรียนน้องลูกตาลเด้อจ้า นี่ นี่ ว่าอย่างนี้ ย่างมาทางนี้นะ ย่างมาเรื่อยๆ ค่อยๆ ย่าง ย่างช้าๆ เด้อ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งว่าลูกตาลไปโรงเรียน ลูกตาลไปทางไหน
โรงเรียนหนูก็จะไปทางนู้นนะคะ ทางอุโมงค์
ซูมไปที่ละ เห็นป้ายบ่นั่น เห็นป้ายโรงเรียนบ่ ซูมไปนิดนึงอะนะ
เห็นป้ายโรงเรียนไหมคะ
เห็นเป็นธงโรงเรียนบ่ ล่ะจ้า โรงเรียนน้องลูกตาลอยู่นี่เด้อจ้า โอเค
ป้ายเหลืองๆ ตรงนั้นน่ะ เห็นไหม ใครเห็นก็บอกหน่อย ตรงนั้นน่ะ
ออกซะหน่อยลูก
ฮะ
แมงเม่าออกแล้ว
แม่น ล่ะเดินไว้บ่ได้ กล้องมันขยับ
โอ้ กล้องมันสั่นแฮงจ้ะ
จ้า หนูไปโรงเรียนก็จะไปทางอุโมงค์ตรงนั้นนะคะ ใกล้จะถึงหน้าปากซอยแล้ว เถียงนาก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ สวยดี บรรยากาศธรรมชาติ รถมาเต็มเลย ไป เราเดินไปต่อ เห็นโรงเรียนหนูไหมคะตรงนั้นน่ะ โรงเรียนหนูเห็นตรงนั้นไหม ตรงนี้โรงเรียนหนูเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องเรียนอันขาวๆ อันนี้ก็จะเป็นที่อะไรอ่ะ หนูไม่รู้จัก โรงเรียนหนูอยู่ตรงนั้นน่ะ ตรงที่มีหลังคา ไป แม่ก็ไม่รอหนูเลย หนูอยู่ตั้งไกล อีหล่าก็ซูมมันนั่นอยู่
ต้นกล้วย ต้นกล้วยตายหมดเลย
ต้นกล้วยตายหมดเลยค่ะตอนแรกมันยังต้นใหญ่ๆสูงๆอยู่ฝั่งนี้เพราะว่าฝั่งต้นกล้วยตรงเนี้ยเพราะว่า ฝั่งต้นกล้วยตรงเนี้ยเพราะว่ามันต้นเล็กอยู่แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นใหญ่แต่มัน ลมมันแรงมันก็เลย ต้นเล็กเหมือนข้างนี้นะ แม่รอด้วย เดินทางเดินก็จะเดินแบบนี้นะ แม่อย่าเพิ่งแม่ เดินไปตรงนี้แล้วก็แม่เดินไปตรงนี้ก่อนได้ไหมเขาจะได้รู้ว่า
เดินตรงนี้มาป่ากล้วยที่มันตายเนี่ยใบกล้วยสวนกล้วยตรงนี้ก็ตายเนี่ยจ้ะ
ทางไปโรงเรียนหนูจะทางนี้แล้วก็เข้าอุโมงค์
อ่ะเอาไปดู อ่ะชี้ไปบอกเพื่อนบอก FC
ตรงนั้นนะ
ดูถนน
บายเดี๋ยวเราจะเดินต่อไปถึง
ดูปาก
ทางปากซอยต้นกล้วยตรงนู้นนะคะ
ต้นกล้วยตายเบิดให้เห็นต้นกล้วยดูลูกให้เห็นต้นกล้วยดูเดินช้าๆอ่ะ ช้าๆลูกหันกล้องช้าๆต้นกล้วยก็ตายเบิดจ้าแห้งลงเบิดแล้ว
จนเหี่ยวไปถึงนู่นเลย
ใช่ย่างออกกำลังกายพี่น้อง ย่างออกกำลังกายยามมื้อแล
ต้นไม้ใหญ่ก็คือต้นโรงเรียนหนูเอง
ง ที่โอ้อยู่ในโรงเรียนใช่ต้นไม้ใหญ่อยู่ในโรงเรียนหน
อันูนี้คือต้นไม้ใหญ่ที่มันเขาปลูกคุณครูปลูกไว้ในต้นใหญ่
โอเค ไปมาเด้ ย่างรอบไปนะลูก
ต้นก็เหี่ยวหมดทุกต้นเลย
เอาหันกล้องช้าๆหันกล้องช้าๆ
ไม่มีเหลือซะ เสาไฟฟ้าสูงกว่าหัวหนูอีก
หันช้าๆหันช้าๆหันช้าๆช้าๆช้าๆ
มันช้าไม่ได้
เอาเสียไปสั่นไปขึ้นไปไปไหนขึ้นไป
ไปถึงอันเสา
ไม่เอาไม่เอามาแล้ว
ไปคืนกลับมาค่ะ
กลับลูก
น้องมี
ไปเดินเลยทองมีกลับเลย
แม่ลบทางแน่
จ้ะ อาทิตย์นาทีแล้ว
มาดู
อ๋อไม่เป็นไรถ่ายไปเลยลูกเดี๋ยวแม่ไป
ทางไปโรงเรียนเห็น
นี่ลูกตาล
ใครเห็นอุโมงค์ก็บอกมาหน่อยนะ
ไปเดินไปท้ายหนาวบงดีกว่าปะ
มาอันนี้
ไม่ต้องซูมไม่ต้องซูมพอละโอเคเดี๋ยวมันไล่ตา เดินไป
เดินสลับทางไปมาทุ่งนาก็จะอยู่นู่นเดี๋ยวหนูขอซูมก่อนมองไม่เห็น
จ้ะ ไม่สุดมันมองไม่เห็นมันมืด
นี่นะคะ
มันมืดมองไม่เห็น
ทางไปทุ่งนาหนูก็จะอยู่ตรงนั้นแหละ
พอแล้ว
ใครเห็นหลังคาไหมหลังคาอันดำๆอ่ะ
เขาไประวังรถ
มา ทองมีมันชอบวิ่งตามเวลาหนูไปซื้อขนม
ไป
ทางเข้านาก็จะอยู่ตรงนี้
ออกไปทางอุโมงค์ก็ติ
จ้ะ
รถมาไหมลูก แม่บ่อยากไป รถมันมา รถมันเยอะตอนเย็น
ก็เอามาตรงนี้ ทางอุโมงค์คือเก่าแต่
ไป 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 อุโมงค์
อุโมงค์ไปโรงเรียนก็จะเห็นตรงนี้นะคะ
ตรงมอเตอร์ไซค์ออกมาติลูก
แม่นจ้ะ อันนี้คือทางมอเตอร์ไซค์เข้าไปโรงเรียนบ้านหนองกุง แม่ถือได้ปะ
เอามาถือเองก็ได้ ระวังรถด้วยลูกเด้อ
อยากถือเอง
อ่ะ หนู แม่ถ่ายหนูไป หนูเดินไปเลย ไหนหนูไปชี้ซิตรงไหน
จะถือให้นะ
อ่ะ เอาให้แม่ถือ อ่ะ ให้หนูถือ อ่ะ ถือเอง ให้เขาถือเองค่ะ ไปเลย เดินดีๆ
อันนี้คือทางอุโมงค์หนู ไป อันนี้คือทางไปโรงเรียนหนูค่ะ เราจะพาไปดูใกล้ๆ เวลาเราไปโรงเรียนเราต้องอ้อมอุโมงค์อันนี้ไป แล้วเวลาเราจะกลับบ้านเราก็ต้องออกมาอุโมงค์นี้
เก่งมากเลย ไป บัดเนี่ย
กลับกันเถอะค่ะ เพราะว่ามันจะค่ำแล้ว หนูไม่ได้เล่นน้ำเลย
ถือ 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 เอามีมาลูกมา
อ่ะ ทางนี้ให้แม่ถือนะคะ
อ่ะ ปิดคลิปสิ ปิดคลิปสิ
วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเบิ่งแข้วน้อยเด็กคนน้อย แต่เมื่อคืนนี่ว่าสิเอาออกให้พี่น้อง แต่เมื่อคืนนี่บ่ยอมว่าให้เอาออก ดึงไปดึงมา ก็เลยบอกว่ายอมให้แม่ดึงให้ ยอมให้แม่ดึงให้จ้ะ แข้วน้อย น้อยๆ หนึ่งเดียวพี่น้อง แข้วแมงพร้อม แข้วแมงพร้อม แข้วแมงพร้อมพี่น้องจ๋า นะคะ เออ แข้วแมงอีกเลยล่ะ ออกแล้ว ออกแล้วค่ะ สรุปสุดท้ายฟันน้อยๆ ก็ออกเด้อพี่น้องเด้อ ใส่หลังคา เดี๋ยว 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 เออ เอาไว้ เออ มันเป็นเลือดเดี๋ยว เออ เลือดมันออกหลาย อ่ะ เลือดมันออก อ้าปาก อ้าปากกัน อ่ะ ยิงฟัน